ว่า
เอกพลคงสิหนีดอกว่ามุม ชีวิตศิลปิน การทั้งกินทั้งนอน บ่อิ่มเต็มดอกคือทาน
คือกันบ่ อ้ายกับน้องคือกันบ่เนี่ย อ้ายกับน้องคือกันบ่
คักแท้ดอก เดี๋ยว ให้ถามแน่ว่าคือหม่องใด คือหม่องใหญ่ๆ นี่บ่ อ้าว กะสิบ่ต่างแน่บ่ อันนี้ใหญ่จริงอีหลีอยู่ แต่ว่าเอกพลเทิงใหญ่เทิงยาวได๋
ใหญ่หันใจยาก ยาวใจสิขาด เจ้าสิเอาอีหยัง
อ้าว เอาจังซี่
เอาเลย
ใหญ่คือกันอยู่ แต่ว่าผู้นี้ใหญ่ปุ้ม แต่ว่าผู้นี้ใหญ่แหลม เลือกเอาหยัง
ความสูง
เอาใหญ่ยาว ใหญ่ยาว โอ้ หลงที
เออ
อันนั้นใหญ่ปุ้ม ผู้หนึ่งใหญ่ยาว
เออ
อันนี้ใหญ่ใหญ่
ยังไง
อันนั้นก็อยากใหญ่นำหมู่
เอาให้นำแหน่
แล้วบางสวยๆ ก็อยากใหญ่นำหมู่
ให้มีส่วนร่วมเลย
เขามีไว้แต่เหี่ยวก็เอาล่ะ
เออ ใหญ่ก็ใหญ่ มันจักหน่อยมันจะเปิ้นเรื่องขน เอาลำดีกว่า
เอาลำ
เอา
อยู่ในวัด อยู่ในวัดไม่ว่า